2ข้อทำทันทีถ้าคุณอยากมีเงินก้อนก่อนกลับต่างจังหวัด ข้อที่ 1 เป้าหมายและระยะเวลา เป้าหมายคุณต้องการมีเงินก้อน 1 ล้านบาท 2 ล้านบาท หรือเท่าไหร่ ระยะเวลาคุณต้องกำหนดระยะเวลามาเลยว่า คุณต้องการระยะเวลากี่ปี 1 ปี 2 ปี หรือ 3 ปี ให้มันสอดคล้องกับจำนวนเงินที่คุณต้องการ ไม่ใช่ว่าคุณต้องการ 5 ล้านบาทภายใน 1 ปี อันนี้คุณต้องพิจารณาตัวเองนะว่ารายได้ของคุณกับการหารายได้เสริมเนี่ยมันเป็นไปได้หรือเปล่า คุณต้องมาดูงบการเงินของคุณอีกทีหนึ่งว่ารายได้เท่าไหร่ รายจ่ายเท่าไหร่ เงินเก็บออมเท่าไหร่ เงินลงทุนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะสามารถมีเงินก้อนแล้วเก็บเงินก้อนนี้กลับบ้านต่างจังหวัดได้ ถ้าคุณต้องการ 1 ล้านบาทภายในระยะเวลา 2 ปี คุณก็เอา 1 ล้านบาทตั้ง แล้วก็หารด้วย 24 เดือน ก็จะเท่ากับ 41,666 บาทต่อเดือน แล้วถ้าวันนี้คุณหารายได้ได้อยู่ที่ 30,000 บาทต่อเดือน คุณลองคิดมาว่าค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิต ค่าหนี้สิน ค่าบัตรเครดิต ค่าอะไรจิปาถะต่างๆ นานา คุณสามารถที่จะมีเงินเก็บออมในบัญชีได้แต่ละเดือนกี่หมื่นบาท สมมุติว่าถ้าคุณได้เงิน 30,000 บาทรายได้ แล้วคุณหักค่านู่นค่านี่แล้วเหลือ 15,000 บาท หมายของคุณคือ 1 ล้านบาทภาย14 เดือนคือ 2 ปี คุณจะต้องหาเงินให้ได้ 41,666 บาทต่อเดือน เพราะฉะนั้นหมายความว่าคุณมีเงินเก็บแค่ 15,000 บาทต่อเดือน คุณก็เอา 41,666 ตั้ง ลบด้วย 15,000 บาทที่คุณสามารถเก็บเงินได้ต่อเดือน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องหาเงินรายได้เสริมเพิ่มเนี่ย 26,666 บาทต่อเดือน แล้วหารด้วย 30 เป็นจำนวนวัน ต้องหาเงินเพิ่มให้ได้ 888 บาทต่อวัน ถ้าเราทำอย่างนี้ทุกวันมีวินัยในการออม มีวินัยในการทำนะคะ มันถึงเป้าหมายแน่ ถ้าถึงเป้าหมายได้เพราะว่าเขาคิดอยู่แค่ในหัวของเขาว่าเขาอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ เขาอยากมีเงินเท่านี้ 10 ล้าน 20 ล้าน ภายในระยะเวลา 10 ปี แต่เขาไม่เคยเขียนลงมาเลยว่าเขาจะต้องทำยังไง เขาต้องหารายได้เสริมยังไงให้ได้ต่อวันวันละเท่าไหร่ เขาไม่ได้ลงดีเทลลงมาตรงนี้ เพราะฉะนั้นการลงมือทำมันจะไม่เห็นวิธีการลงมือทำไหนนะคะ ตั้งใจฮึดขึ้นสู้แล้วว่าวันนี้ฉันอยากจะมีเงินก้อนที่จะกลับต่างจังหวัด น้องๆก็ต้องเขียนลงไปในสมุด ลงไปในกระดาษ ลงไปในฟิวเจอร์บอร์ดใหญ่ๆก็ได้นะ เขียนลงไปเลยว่าเป้าหมายของเราคืออะไรจำนวนเงินเท่าไหร่ระยะเวลากี่ปี อย่างที่พี่เป้ยกตัวอย่างคือว่าถ้าน้องๆต้องการมีเงินก้อน 1 ล้านบาท ภายในระยะเวลา 24 เดือนคือ 2 ปี หาช่องทางแล้วว่าไอ้เงิน 888 บาทต่อวันที่เราจะต้องหาเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเราจะหาจากไหน search Google เลยว่าเราจะหาจากไหน การทำออนไลน์เป็นการลงทุนที่ดีที่สุดในปัจจุบันนี้นะ ถ้าพี่เป้แนะนำคือว่าเราขายของออนไลน์ หรือไม่ก็ถ้าเราทำงานประจำอยู่ไปถามเพื่อนเลยว่าถ้าพรุ่งนี้เนี่ยเราทำปิ่นโตมาเนี่ยใครอยากจะกินอะไรบ้างให้เขียนออเดอร์ล่วงหน้ามา เราจะทำกับข้าวปิ่นโตไปขายที่ทำงานเพื่อหาอาชีพเสริมตรงนี้ การที่เรามีเป้าหมายชัดเจน เราไม่ต้องอายการทำมาหากินนะว่าเดี๋ยวเพื่อนจะหาว่าเราร้อนเงินเหรอ ใช่เราร้อนเงิน เราร้อนเงิน เรามีเป้าหมายของเราที่เราจะเก็บเงินก้อนไปต่างจังหวัด การทำมาหากินไม่ใช่เรื่องอาย เพื่อนที่รักเราจริงเนี่ยเขาจะต้องสนับสนุนเราด้วยซ้ำว่าเราเป็นคนทำมาหากิน เราเป็นคนขยัน เราเป็นคนไม่ขอเงินใคร เราเป็นคนเอาของมาแลกของอ่ะ เราไม่ได้แบบอยู่ๆว่ายืมเงินหน่อย ไม่ต้องคิดดอกเบี้ยนะ อันนี้มันไม่ใช่คนปกติเขาทำกันอ่ะ คนที่ไม่มีความพยายามเขาทำกัน เพราะฉะนั้นถ้าให้พี่เป้แนะนำคือว่าน้องอ่ะไปถามเพื่อนในที่ออฟฟิศที่ทำงานเลยว่าพรุ่งนี้ฉันจะทำปิ่นโตมาอาหารกลางวัน หรือใครต้องการกินขนมอะไร เช่น เค้กกล้วยหอม ช็อกโกแลตบราวนี่หรืออะไร เราไปหาความรู้ได้จาก Google นะว่าวิธีการทำเนี่ยทำยังไงได้บ้าง ง่ายมากในยุคปัจจุบันที่คุณจะสามารถ search Google search YouTube ได้ คุณสามารถรู้วิธีการทำสูตรอาหารที่มันอร่อย ถ้าคุณขวนขวายแล้วคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณลงมือทำมันทำได้แน่นอน หมายของน้องคือวันละ รายได้เพิ่มขึ้นวันละ 888 บาท ถ้าน้องขายกับข้าวถ้าเราเดินออกไปข้างนอกออฟฟิศเนี่ยมันอาจจะกล่องละ 45-50 บาท แต่เราขายเพื่อนๆกันเองเนี่ยในกล่องละ 40 บาท ก็ให้เอา 888 บาทหาร 40 เลยว่าวันหนึ่งเนี่ยหารายได้เสริมเนี่ยทั้งหมด 22 กล่อง ตีไปว่ากำไรครึ่งครึ่งแล้วกันนะ หมายความว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องทำข้าวกล่องให้กับเพื่อนเนี่ย44 กล่อง ต่อวันนี้อาจจะได้แค่ 10 กล่อง เดือนหน้าอาทิตย์หน้าอาจจะได้เป็น 40 100 กล่อง ขายแค่เพื่อนเราในออฟฟิศ เราก็พยายามขายของออนไลน์ด้วย คือทุกอย่างอ่ะตั้งเป้าหมายมาเลยว่าเราต้องการเงินเนี่ยรายได้เสริมเพิ่มขึ้นวันละ 888 บาท และเราจะสามารถหาช่องทางได้เองว่าไอ้คำว่า 888 บาทเนี่ยมันหาทางไหนได้บ้าง ค่อยหาช่องทางนะ ไม่มีอะไร perfect นะคะ คนที่ perfect ไม่มีในโลกนะ คนที่ ลงมือทำเหมือนที่แจ็คหม่าพูดว่าคนที่ประสบความสำเร็จ 1 คือเขาจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน 2 คือเขาจะต้องทำตัวเหมือนเด็กเบบี้ที่ค่อยๆหัดเดินทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวนะคะ ไม่ใช่แบบอยู่ๆวิ่งเลยนะ มันไม่ใช่นะแจ็คหม่าเขายังพูดไว้เลยว่าการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ คุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณต้องเป็นเหมือนเด็กน้อยที่ค่อยๆก้าวเดินทีละก้าวเตาะแตะเตาะแตะนะคะ ข้อ2นะคะ น้องๆจะต้องไม่หลุดจากเป้าหมายนะ น้องเชื่อไหมว่าการที่เราทำอะไรเป็นรูทีนเนี่ย อาจจะเดือนแรกอาจจะรู้สึกตื่นเต้น รู้สึกขยัน รู้สึกมุ่งมานะ รู้สึกแบบตื่นเต้นที่อยากจะทำสิ่งใหม่ๆ พอเดือนต่อไปที่เราทำเป็นรูทีนจะรู้สึกท้อไม่มีพลังอ่ะหลุดจากเป้าหมายของเรา ให้เรากลับไปดูข้อที่1ว่าเป้าหมายของเรามันคืออะไร พยายามที่จะเสพข่าวดีๆ เสพสื่อดีๆ อยู่ในกลุ่มสังคมที่ดีๆ อย่าไปอยู่ในกลุ่มสังคมที่ มีความคิดลบๆ แล้วก็ได้แต่บอกแล้วว่าทำไม่ได้หรอกจะทำไปทำไมชีวิตของเราใช้ซะ ใช่ใช้ซะ ใช้ซะในทางที่เป็นประโยชน์ที่คุ้มค่าในการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ เราจะต้องมีทั้งของการช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อน พอเราช่วยเหลือตัวเองให้ได้เนี่ย เราค่อยไปช่วยเหลือสังคม บางคนเนี่ยโอ้ยช่วยเหลือสังคมจัง แต่ว่าไม่ยอมมองมาที่ตัวเองนะว่าเราช่วยเหลือตัวเองหรือยัง เรามีหนี้สินที่จะแก้ไขหรือยัง เรามีเงินที่สามารถ support ครอบครัวของเราได้หรือยัง ตัวเองได้หรือยังก่อนที่จะไป support คนอื่น ดูที่ตัวเองเยอะๆนะว่าเราอะในชีวิตของเราเนี่ยมันมีการพัฒนาขึ้นในแต่ละปีหรือเปล่า อย่าหลุดโฟกัส อย่าหลุดเป้าหมาย ข้อ 2 คืออย่าหลุดเป้าหมายของเรานะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ข้างล่างมาถามพี่เป้ได้นะ คุณน้องๆมากนะที่เขียนข้อความมาหาพี่เป้ถามพี่เป้เรื่องของหนี้สินถามพี่เป้เรื่องของกองทุนนะคะ พี่เป้ก็ให้คำตอบให้คำปรึกษาน้องๆไปแล้วนะ แล้วก็หวังว่าน้องๆทุกคนนะคะ จะทำพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นนะไม่ต้องเชื่อพี่เป้ 100% ก็ได้นะคะ แต่ขอให้สิ่งที่พี่เป้พูดเนี่ยเป็นแค่แนวทางหนึ่งที่น้องๆสามารถที่จะเอาแนวทางตรงนี้ไปปฏิบัติได้นะคะ แล้วถ้าใครชอบนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้พี่เป้ด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ